Gionoเกียร์ห้าส่วนคันสีเหลืองนี่ชื่อ Giono สามพลเรือเอกอ่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับ นี่เป็นไงล่ะ เหลืองนี่ นี่ บอกเลยงานนี้แน่นตึบ
รายการคนมีกล้อง มีกล้องก็ถ่ายไปเรื่อย
สวัสดีครับ ผม TURBO MOBA นะครับ รายการของคนมีกล้องคนมีกล้องก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Giorno สองคันนี้นะครับ นี่สองคันนี้เลย สองคันนี้คันส่วนคันสีขาวนี่เป็นรถของผมนะ คันสีเหลืองเป็นรถของลูกพี่ผมเอง ผมจะพามารีวิว เจ้าสองคันนี้มีชื่อ คันขาวชื่อว่า Gionoเกียร์ห้าส่วนคันสีเหลืองนี่ชื่อ Giono สามพลเรือเอกอ่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับ เริ่มจากคันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถของผมเอง Giorno สีขาว แต่งมานิดหน่อยนะครับ เริ่มจากก้านเป็นก้านของอะดรีนาลีนอ่า ส่วน ส่วนอันนี้ก็เป็นอะดรีนาลีนเหมือนกันซ้ายขวา ใส่ปลอกแฮนด์เดโทน่าแล้วก็ กระจกเป็นกระจกปลายแฮนด์นะครับ กระจกปลายแฮนด์แบบนี้เป็นกระจกตัดแสงด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วเบาะเบาะผมก็ออกแบบให้ร้านเขาทำให้ คุมโทนสีขาวดำหรือดำขาว ไล่ตะเข็บตะเข็บนี่เป็นตะเข็บสีขาวนะครับ นี่ ออกแบบให้มันดูคลาสสิกในแบบของผม ส่วนท่อก็ไป เดินคอท่อผ่าหมกมานิดหน่อยอ่า แล้วก็ สีสวิงอาร์มสีล้อนี่ก็ทำสี powder coat สีดำเทาเกตนะครับ ประมาณนี้ สีจับหลังก็เป็นสีเดียวกันนะครับเพื่อนๆ นี่จะบอกว่าทำไมมันถึงว่าชื่อ Giono เกียร์ห้าเพราะว่ามันมีลูฟี่เกียร์ห้านะครับ เทพนิกะนี่เอง นี่ เป็นไงนอนชิลๆส่วนตอนนี้ตัววิ่ง นี่หล่อมากเพื่อนๆ ส่วนโช้คนะครับผมใส่โช้คของ โอ เค ดี อ่าคุมโทนขาวดำเทาแบบนี้เหมือนเดิม นี่แล้วก็ใส่มือลิงมา ของนักคมนะครับอันนี้ อ่า แต่สติ๊กเกอร์มีนิดหน่อยนะครับ และอันนี้ลืมไปกองผมใส่กองของ Data Tech นะครับ อืม แข็งแข็งอ่าแข็งแข็งนี่ก็เป็นสี powder coat สีเดียวกันกับสีล้อสีจับหลัง แล้วก็สีสวิงอาร์ม ส่วนกระปุก ปุกลอยนี่ก็เป็นอะดรีนาลีนนะครับ ผมซื้อฝามาแล้วแต่ฝามันใส่ไม่ได้ เพราะเกลียวไม่เหมือนกัน แต่มันเห็นในนี้มันก็เป็นรูปเฟืองมันก็ก็เท่ดี อืม ก็เลยไม่เปลี่ยนละ ไฟก็หุ้มหุ้มฟิล์มมานะครับ สีนี้เลย ไฟเลี้ยวด้วย นี่โลโก้สำนักที่ผมไปแต่ง ร้านพี่ออฟเองนะครับ สุลต่านบ้านริมคลอง อ่า ส่วนโช้คก็เป็นดำเทาเหมือนเดิมของ Seven Speed นะครับ ส่วนจานเป็นจานของคามุย แล้วก็สาย เอช วาย บี ปั๊มเป็นปั๊ม Brembo โลโก้แดง อ่า แล้วก็ใส่น็อตน็อตกันขโมยมานิดหน่อยนะครับ กลัวหายเหมือนกัน <laughs> อ่า คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ Gionoเกียร์ห้าของผม เดี๋ยวผมมาไปดูเจ้าคันสีเหลืองต่อ Giorno สามพลเรือเอก อ่า นี่นะครับ อันนี้ของลูกพี่ผม นี่ใส่ฝา ฝาเดนะครับ ปั๊มอิตาลีนะครับ อ่า เป็นอิตาลีปลอกแฮนด์เดโทนาอันนี้เล่นเหลืองน้ำเงินนะครับ ตุ้มปลายแฮนด์ก็ของเดโทนาอันนี้จัดเต็มครับ โช้ค Seven Speed เหมือนกัน แต่เล่นสีทอง อ่า ล้อ ล้อจะสีเดียวกับคันสีขาว ทำมาแฝดนะครับทำมาคู่กันเลย สั่งมาพร้อมกันคู่กันใส่พร้อมกัน แล้วก็มีจาน จานก็เล่นน้ำเงิน ก็เป็นจานของร้านนคมนะครับ และอันนี้ก็เป็น Seven Speed บัมโล Brembo โลโก้แดง ตัวนี้ใส่ตัววาล์วปลดหรือว่าตัวปลดไวด้วยนะครับ นี่รถลูกพี่ผมจัดเต็ม ส่วนฟิล์มก็ฟิล์มสีเดียวกัน เป็นสีอ่าสี smoke ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นก้าน ที ดับเบิลยู เออหรือเขาเรียกอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว ที่มันมาแบบว่าเขาชอบใส่คู่กับ Brembo ครับ ตัวนี้ก็แพงมากเดโทน่านี่ซ้ายขวาดูกันหล่อๆนะครับ ส่วนเบาะทำเบาะทรงสปอร์ตมา อ่า เดินตะเข็บเหลืองนะครับคันนี้ นี่ และทีเด็ดว่าทำไมมันต้องเป็นสามพลเรือเอกก็นี่ไงครับ นี่ไงครับ หล่อๆเลยงาน ดับเบิลยู ซี เอฟ ของแท้นะครับ นี่เป็นอาโอคิยิอาคาอินุ แล้วก็คิสรุ อย่างเฟี้ยวอ่ะ ส่วนโช้คก็โอเคดีเหมือนกัน แล้วก็เล่นตัดสีน้ำเงินแบบนี้ แล้วก็ใส่มือลิง อ่า ล้อก็เหมือนกัน สวิงอาร์มสีแข้งเหมือนกันครับ แต่คันนี้ไล่น็อตเลสมาแล้วทั้งคันนะครับเพื่อน ไล่น็อตเลสมาแล้วทั้งคัน สวยๆแจ่มๆ แต่งฝาแฝดกันมาแต่ว่ารถคนละสีครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ลืม ออท่อ นี่ไปผ่าหมกมาเหมือนกันนะครับ คันนี้เดี๋ยวพาไปดูในฟุต ไปดูในฟุตที่พี่ออฟต่อ อ่าเขาเรียกอะไรโมตัวตัวตุ๊กตา ดับเบิลยู ซี เอฟ อะเมื่อคืนอะที่ผมพาไปดู แล้วคันนี้ก็บอกไปแล้วว่าแต่งอะไรไปมั่ง สวัสดีครับพี่ออฟ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องรบกวนพี่ออฟอีกแล้ว เอารถ Giorno มาทำนะครับ ตอนนี้รื้อไว้แล้วนะครับ เราจะมาใส่ตัวนี้กัน นี่สามพลเรือเอกนี่มาใส่นะครับ มาใส่กับกองใส อันนี้เป็นงาน ดับเบิลยู ซี เอฟ ของแท้นะครับ ผมออกมาจากตู้เลย คนอื่นเขาใส่มอลลี่ใส่อะไรกัน ผมไม่รู้ แต่ผมชอบวันพีชผมเบียร์วันพีชสุดๆ อันนี้โมมาแล้วนะครับ ตอนแรกใส่แล้วเสามันหักขามันหัก อันนี้คือมาแก้นะ ดูนี่ปรมาจารย์ขั้นสุดยอด ใช้น็อตตัวเล็กๆ จากขาแว่นนะ มายึด ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วขับร้อยยี่ขึ้นเดินก็สบาย ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวโมดิบให้ดูอีกสองตัว
อ่า
อ่าเดี๋ยวโมกันดิบ
เดี๋ยวอีกสองตัวนะนี่ยังไม่ได้ยึด เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการยึดการทำสุดยอดฝีมืออยู่นี่แล้ว เดี๋ยวไปดูวิธีการใส่กันต่อ ใช้แว่นไปสี่ตัวแล้วนะ
สี่อัน
เอาน็อตจากขาแว่นมายึดนะ เพราะไม่ไหวมันหลุด ตัวเจาะนี่พี่ออฟเขาก็โมเองนะ
อืม อะแดปหมด
ของแท้ไม่สน เจาะหมดครับ เพื่อความสวยงาม ถ้าไม่เจาะมันจะกระดึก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 ดึกเดี๋ยวเสามันหักอีก ยึดกาวก็เอาไม่อยู่ ใช่ อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว ช่างจอมยุทธหลังสวนนี่เวลาไหนก็ทำได้นะ นี่เป็นเวลากี่ทุ่มแล้วเนี่ย
กูรอมึงมาสองชั่วโมงแล้วอะ
ห้าทุ่ม <laughs> นัดไว้สามทุ่มมาห้าทุ่มครับ
รอมึงมาสองชั่วโมงเพื่อสิ่งนี้
เพื่อนๆเอาไปทำตามได้นะ ถ้าชอบงานดับเบิลยูซีเอส
ใช้น็อตใช้น็อตใช่ใช้น็อตขาแว่น เจาะใส่เอา
ใช่
ก็อะแดปเอานิดนึง
นะนะครับแว่นนี่ให้ดูนะ ตัวเล็กนิดเดียว
ใช่ตัวเล็กมาก
นี่นะตัวเล็กนิดเดียวนะ เพื่อที่จะยึดกับฐาน ดับเบิลยู ซี เอฟ งานปานี่นะ ช่างคนอื่นจะทำให้เปล่าไม่รู้แต่ช่างคนนี้ ผมบอกอะไรทำให้ทุกอย่าง นี่สุดยอดครับ งานต้องเนียนนะ งานต้องใจเย็นต้องละเอียดรอบคอบผ้านี่คือจบเลย นี่ผมซื้อมาก็
พลาดทิ้งนะ
ตัวละสี่ร้อยแล้วนะ
อ่าใช่
ตอนนี้ไม่รู้ราคาไหลไปเท่าไหร่แล้ว
ผมไม่รู้
หรืออาจจะเท่าเดิม
ผมไม่รู้ถ้าใจร้อนเจาะพลาดก็ทิ้งอย่างเดียวเลย
อืม
ผมมั่นใจว่าทิ้งแน่
นี่
เพราะผมลองมาแล้ว ทิ้งไปหลายตัวแล้ว
<laughs> พี่ชายผมคนนี้นี่แหละ มือหนึ่งเออว่ะ ไม่ดุกดิกเลยว่ะ
ตัวเดียวเองนะ
อยู่เลยนะ แน่นเลยนะ
ไม่ไอตัวนั้นนะงะ
ขับร้อยยี่ขึ้นเนินก็
ไม่ไอตัวแรกไอตัวนี้งานยากเลยต้องเนี่ยไอตัวนี้งานยากเลยต้องใช้สามตัว
ไม่ต้องห่วง อืมไอตัวนี้งานยาก อันนี้ใช้ยึดสามตัว
อ่า ใช่
นี่
ถ้าตัวอื่นมีหลักมา
ไม่ฝีมือนี่แตกนะบอกให้ ไม่รักไม่ชอบไม่ทำแต่นี่ไม่ใช่รถผมนี่รถพี่ชายผมอีกคนนึงรถลูกพี่
แล้วรถผมทำยิ่งกว่านี้อีก
รถผม เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู
<laughs> บอกเลยว่ารถผมยิ่งกว่านี้อีก
รถผมนี่ยึดยากกว่านี้อีก อันนี้โมเองทุกอย่างนะ
นี่ดอกสว่านดอกแค่นี้น่ารักไหม
นี่นะเห็นไหม นี่ดอกเจาะนะ นี่อะแดปเองโมเองนะ
มินครึ่งนะน่ารักมากเลย
น่ารักมากเลย
<laughs>
นี่ตัวสุดท้ายที่เราจะขันเข้าไปนะครับ นี่เอาโมเดลจากที่ตู้มาเลยนะ สละเลย
นี่ยอมปลดมาจากตู้โชว์เลยนะเนี่ย
ใช่ เอามาจากตู้โชว์เลย ของรักของรักของข้า นี่เป็นไงหน้าตากวนส้นตีนไหม ทั้ง ได้ของที่รักอยู่กับรถตะไบฝนเล็บ
นี่มัน ไม่ใช่อุปกรณ์ช่างนะ
<laughs> อะแดปหมดนะ
เออ
อุปกรณ์ช่างนี่ตะไบฝนเล็บก็เป็นที่ขันได้นะ
สรรหางานยากๆให้ทำอ่ะ
อืม นี่แหละสุดยอดฝีมือ จะได้รู้ว่านี่คือสุดยอดฝีมือ
ให้มันเหนื่อยดี
อืมคนบ้าคนบ้ามาเจอกันโอ้แล้วลื้อกันหลายรอบมาก กว่าจะเจอ
หลายรอบหลายรอบหลายรอบ
เขาเรียกอะไรกว่าจะเจอการ
กว่าจะได้มุมที่ดีอ่ะอืม
เออกว่าจะเจอการอะแดปที่มันสมบูรณ์แบบแบบเนี้ย ซึ่งต้องยอมเจาะยอมยึดขายอมอะไรเนี้ย
เสียไปเยอะมากนะหักตรงนู้นหักตรงนี้นะ
อืม ใช่การเกินหักเสาหักเพราะคนคนเล่นโมเดลนี้จะรู้เลยนะว่าเขาจะรักอ่ะมันจะไม่ไม่
มันไม่น่าเอามาทำแบบนี้หรอก <laughs> ไม่มีใครก็ทำหรอกนะ
เออไม่น่ามาใช่แม่เขาไม่ทำกันหรอก แต่แต่คนส่วนใหญ่ก็ก็น่าจะคนบางกลุ่มเลยเขาก็น่าจะยอมทำเหมือนผมนะเป็นไงนี้ให้ดูขั้นตอนการทำนะ ถ้าใครเป็นแฟนวันพีซนี่จะรู้เลยฉากนี้เป็นฉากที่
พอทนมา
ไปช่วยเอสออกมานะสามคนนี้เขาจะนั่งเฝ้าเอสกันอยู่ฐานล่างโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าต้องล็อกกาวด้วยเดี๋ยวไม่งั้นน็อตเวลาวิ่งวิ่งมันจะคายนะครับต้องใส่กันคายด้วย
แต่เดี๋ยว
บอกเลยว่าแน่นมากนี่ ขับร้อยยี่ขึ้นลูกระนาดนี่ยังไม่
จริงนี่เจอสะพานนี่ตีลอยไปเลย
ไม่กระดุกกระดิกเลยเนี่ย นี่เป็นไงล่ะ เหวี่ยงนี่ นี่ บอกเลยงานนี้แน่นเติบ
บอกเลยว่าอยู่ครบ
เฮ้อไม่ห่วงวิชานะ
<laughs> แม่งมันว่ะ
เอาขาแว่นนะน็อตขาแว่นนะถ้าเป็นโมเดลตัวเล็กๆแบบนี้นะถ้าใครใช้ W-Safe เหมือนผมนะหล่อเลยบอกเลยว่าผมใช้กาวใช้อะไรใช้มาหมดแล้วนะหักล้มเก่งลุกลุกคุกคานอันนี้คือการอะแดปการโมที่สุดยอดแล้วไม่น่าจะมีปัญหาแล้วรอบนี้
ใครจะไป ใครจะ ลอก ใช่ ไม่ต้องกลัวรั่วน้ำเข้าอันนี้ confirm เลย
ถูก
test มาแล้วว่าลุยน้ำได้ลุยฝนได้ แน่นอน
ใช่อ่าอันนี้กองนะกองเราใส่ของ Data Tech หล่อปะยังหล่ออ่ะนี่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจได้ได้ดูคลิปนะใครอยากจะใส่ตุ๊กตงตุ๊กตานะมีโมดงโมเดลแพงๆนะ มา
ผมรับนะ
เออเนี่ยให้พี่ชายผมทำได้นะติดต่อมาได้เลยนะทักมาทางเฟซเฟซบุ๊กเดี๋ยวผม
อ่า
ทิ้ง Facebook พี่ออฟไว้ให้ ถ้าใครสนใจนะ นี่มาทำได้ ทำลูกทำเครื่องโมไล่ข้างอะไรได้หมด
ก็รับทำทุกอย่างครับทำสียิงทรายอะไรได้หมด
อ่าทำสียิงทรายก็มี ปกติก็ไม่ได้เป็นเรียกอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นช่างอ่าไม่ได้เปิดอู่ใช่
ไม่ได้เป็นช่างไม่ได้เปิด เออ ไม่ได้เปิดอู่โดยตรง แต่ว่าพี่
ทำอยู่กับบ้าน
พี่ชายผมชอบในสิ่งนี้ แล้วเขาก็เคยทำรถตัวเอง ทำไปทำมา มีเพื่อนเพื่อนทำต่อๆ ทีนี้ทำก็แบบว่าเกิดความชอบ เกิดความแบบเขาชอบอยู่แล้วไง
อยากทำเอง
พออ่าทำทำแล้วมันก็เกิดว่ามีฝีมือ ฝีมือดีขึ้นมา ใช่ ก็เลยมาทำด้วยกัน เดี๋ยวให้ดูฝีมือพี่ชายผมล้วนๆโอเค
น็อตผมก็ใช้น็อตประมาณ อ่า มันก็น่าน็อตน่าจะประมาณเบอร์สี่เหรอ เบอร์สี่เบอร์ห้าจุดห้าโดยประมาณนั้นนะ เป็นน็อต เป็นน็อตทั่วไปหาซื้อตามร้านวัสดุทั่วไปได้ แล้วก็มาตัดเอา ใช่ ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ ที่ร้านเขามีขาย
<laughs> ของโมนะ ของโมนะ ไปดูตอนใส่กันครับ
โอเค
บาย
ไปอ้อนเท้าใครอย่าถีบนะครับ
สามพลเรือเอกนะ ยังเฟี้ยวบอกเลย
อลุยจ้า
ต่อไปเป็นขั้นตอนประกอบนะจ๊ะ นี่ไม่ยาก เพื่อนๆก็น่าจะใส่กันเป็น
ใช่ ไม่น่าจะมีอะไรยาก
รอดูตอนเสร็จนะ นี่สวัสดี
ไฟติดหัวไปไหน
ซอสวัสดีครับ
สวัสดีค่
นี่
อา
ะ
อันนี้
ม่าสวัสดีครับ อาม่าลืมทางข้าวหรือยังเนี่ย
<laughs> อา
ทางเรา
อามา <laughs> หยอกหยอก คันนี้ทำอะไรมาบ้างนะพี่ ชาม
ชามท่อลิ้นหัวฉีด remap ครับ เฟืองเดิมนะ
อืม อ่า ไม่ได้ยุ่งกับเฟือง ไม่มีแคม
ใช่แคมเดิมครับเสื้อฝาไม่แกะแน่นอนฟันธง
ร้อยสามสิบเจ็ดกำลังขับตึงๆมือขับสนุกเลยนะ
ใช่
ปื๊ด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 
แต่ผม confirm เลยนะว่าอ่ะตึงตึงเลยตึงขี่สนุกสนุกครับขี่ในเมืองสนุกสนุก
ไปครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่รีวิวเต็มลำพรุ่งนี้ถ่ายให้ดู ส่วนส่วนเจ้าคันนี้ก็ ทำมานิดหน่อยไล่ข้างโอเพ่นครับ แต่ไม่เปลี่ยนเฟือง มีวาล์วมีหัวฉีด มีเอ่อลิ้น อ่า แล้วก็มีแคม นิดหน่อย ก็รถก็พอขี่สนุกครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าล้อลอยที่พี่ออกเขาทำไว้วิ่งได้เท่าไหร่ ไป เอาเรื่องร้อยหก สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยเจ้าสองคันนี้ Gionoเกียร์ห้ากับ Giono สามพลเรือเอก นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ผมจะหารถสวยๆ หาอะไรสวยๆ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอีกนะครับ นี่ นี่ผมเป็นคนแบบว่าเบียว วันพีชมากชอบมาก โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูความสวยงามเต็มๆลำอ่าเหลืออีกนิดนึงผมลืม ลืมให้ดูไฟเออให้ดู ให้ดูไฟอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนบีบเบรกหน้าหน่อย อันนี้เป็น อ่าบีอ่าได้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  นี่ครับเวลาเวลาเบรกครับไฟแดงจะขึ้นทั้งแผงอ่าไฟพาหมากหน่อยเพื่อน อ่านี่เป็นไฟพาหมากนี่สวยไหมครับโอเค อันนี้เพื่อนซีผมเองนะฮะหล่อไหมนี่แอด เพื่อนแอด นี่ครับ ไฟผ่าหมากเพื่อนเปิด
ถ่ายหน้ากู
ไม่เป็นไร
มันจำ
ส่วนไฟก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้อ่าเล่นไฟสีน้ำเงินคันนี้ โอเค อ่าแล้วเจ้าคันนี้ผมก็ทำไฟมาเหมือนกันนิดหน่อย อ่าเดี๋ยวนี้บีบบีบเบรกบีบเบรก นี่อันนี้ผมไม่ได้เล่นสีแดงนะผมเล่นสีชมพูออกบานเย็นบานเย็น อ่านี่นะครับอันนี้คือไฟเบรกของผม ส่วนไฟผ่าหมากก็เปิดซ้ายขวาหน่อยเพื่อน อ่าไฟผ่าหมากเป็นแบบนี้ อ่าเล่นไฟมานิดหน่อย ส่วน ไฟด้านหน้าของผมก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ อ๋อ บานเย็นนะครับ นี่เป็นไง คันนี้สองคันนี้ไม่ได้ใส่คาร์บอนเลยนะ แต่งกันแบบ เพียวๆเลย ไม่มีคาร์บอนผสม อืม โอเคครับเดี๋ยวผมให้ดู ขับ ขับให้ดูความสวยงามอีกสักรอบสองรอบกันไปดูกันครับ กันนะเสมอกัน เร็วหน่อยเร็วหน่อย โอเคครับ จบการรีวิว Giono เกียร์ห้า กับ Giono สามพลเรือเอกไว้เท่านี้นะครับ ผมต้องขอตัวไปขับรถเล่นต่อก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนครับผม ผมTURBO MOBAลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย